เอาละฮะก็สวัสดีท่านด้วยนะฮะ ก็วันนี้มาเล่นเกม Infestation Thailand นะฮะผม ก็วันนี้ จะมาหาของกันนะฮะ ไปหาที่ซื้อคนน้อยๆนะฮะ โอเค ก็มาแล้ว วิ่งไป เฮ้ยเฮีย มันไล่มาแล้วอ่ะ มาดิสะ มาดิ ก็มียานะฮะในนี้ ที่ตรงนี้มันมีอะไร มันร้องอยู่ตรงไหนวะเฮีย อ๋อเนี่ย อ๋อมันดอกมันนี่นะฮะ ก็อาจจะมีเสียงบางเอาบ้างนะฮะ อาจจะมีเสียงบางเห่าบ้างนะฮะ ขออภัยด้วยนะฮะ ไม่มีอะไรเลยนะแถวนี้ ไม่รู้ว่าในเมืองนี้ก็จะมีคนหรือเปล่านะฮะ ผมว่าเข้าไปในเมืองดีกว่านะฮะ เข้าไปในหมู่บ้านกันดีกว่าไม่ใช่หมู่บ้านในเมืองไอ้สัส ก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ว่างเปล่านะฮะ ไม่มีของอ๋อเอ้ย ไม่ดีกว่านะฮะ เอาก่อนล่างไปก่อนเถอะเนี่ย